สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SunshineTarot นะคะ มาเช็คข้อความจากคนที่เงียบหายไปนะคะ random วันนี้เนาะว่าจะมีข้อความใดส่งถึงคุณบ้างนะคะ เช็คพลังงานนิดหนึ่งนะคะ พลังงานจะตรงกับท่านใดที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ King of Cup คนคนนี้ค่อนข้างที่จะรักมากห่วงมากหึงมากนะเขายังคิดถึงคุณอยู่เลยนะคะ เป็นต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดต่างอำเภอพลังงานเด่นชัดคือต่างชาติ คุณอาจจะดีลอยู่กับคนที่มีกิจการเป็นของตัวเอง หรือเป็นเจ้าคนนายคนนะคะ มีลูกน้องบริวารนะเป็นตำรวจทหารก็ระดับ big big นะคะ ระดับผู้บัญชาการระดับใหญ่เลย ระดับทำงานระดับ manager การประมงการเดินเรือเป็นกัปตันอย่างนี้ก็ได้ด้วยคนที่คุณดิวอยู่นะคะ พลังงานธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ The World เป็นพลังงานรักทางไกลนะคะ รักทางไกล พลังงานตรงกับคนที่เกิดในวันเสาร์ได้ด้วยเนี่ยนะคะ พลังงานที่อาจจะคุยกันทางช่องทางโซเชียลมีเดียทั้งหลายแหละนะคะ Three of Cup พลังงานอาจจะมีความสัมพันธ์เหมือนมือที่ 3 เข้ามาแทรกมาซ้อนหรือเปล่า ที่มีประเด็นกันอยู่นะคะธาตุน้ำออกมาเด่นชัดมากเลยนะคะ ธาตุน้ำอีกแล้วค่ะ5ถ้วยนะคะ เป็นพลังงานที่เรียกว่าผิดหวังเสียใจนะคะ ตอนนี้อยู่ในเกณฑ์การผิดหวังเสียใจการคิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้ ไม่ take action อะไรหรือการ move on ยังไม่ได้นั่นเองนะคะ พลังงาน The High Priestess จริงด้วยค่ะ เหมือนความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหากันเกิดขึ้น พลังงานตรงกับคนที่เกิดวันจันทร์ได้ด้วยนะคะ เป็นพลังงานรักแทรกรักซ้อน พลังงานที่มันไม่ชัดเจน หรือไปหลงรักคนมีเจ้าของอยู่หรือเปล่า หรืออาจจะเกิดความลับบางสิ่งบางอย่าง เปิดเผยขึ้นก็ได้นะคะ พลังงานตรงนี้ที่คุณมีปัญหากันอยู่นะ มาดูนะคะ ข้อความจากคนที่เงียบหายไปนะคะ เขาอยากจะมีอะไรอยากจะบอกกับคุณนะคะ I wish I could take back my word เขาบอกว่าเขาหวังว่าเขาอะเหมือนจะกลับคำพูดของเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ I hope that you can forgive me one day เขาบอกว่าเขายังหวังว่าคุณยังสามารถที่จะให้อภัยเขาได้ในสักวันหนึ่งนะคะ You speak to me through music เหมือนกันแบบส่งเสียงกันพูดกันผ่านเสียงเพลง story อะไรบางสิ่งบางอย่างณตอนนี้อยู่นะคะ I regret lying to you เขาบอกว่าเขาเองก็รู้สึกผิดนะคะ ที่แบบเหมือนกำลังโกหกคุณ ในสิ่งที่เขาโกหกคุณ เพื่อเอาตัวรอดในบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องไปนะคะ You and I were too young เขาบอกว่าคุณและเขาเองอาจจะเหมือนยังเด็กกันทั้งคู่นะคะ I want to tell you how I feel และนั่นเองเขาก็ยังอยากจะบอกคุณว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรอยู่ณตอนนี้นะคะ We need to let each other go เขาบอกว่าเราควรปล่อยกันและกันไปนะคะ You were the best thing in my life คุณคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขานะคะ I want to feel that way again เขาบอกว่าเขายังต้องการเหมือนความรู้สึกนั้นที่ดีนั้นอ่ะอีกครั้งหนึ่ง กลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ I am becoming a better person เหมือนเขาพยายามจะเป็นคนที่แบบจะดีขึ้น จะพยายามเป็นคนที่ดีขึ้นให้สำหรับคุณนั่นเองนะคะ มาดูใต้สำรับนะคะ I remember every detail of that day เขาบอกว่าเขายัง